เกม 2024
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ
ประเทศ ด้วยครับ
วันนี้เราอยู่ในเกม Mini World กันนั่นเองยู
ตามกันนะครับ
ซึ่งในครั้งนี้นะครับ
นักกีฬา
ผมได้ลบเกมออกใหม่แล้วก็โหลดใหม่นะครับเพราะ
วันนี้เหลือ
เนื่องจากมันกระตุกนะ
แค่ 7 วันครับที่ผลแข่งขันเป็นทางการจะมีขึ้น
วันนี้ผมก็ จะมา
วัน
สร้างห้องให้เพื่อนครับนะ
สิงหาคมที่
นี่ก็เพื่อนก็ทำช่วยผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ
ประเทศ วันนี้ครับนายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยคุณอำนวยกลิ่นอยู่
ทางนี้ ทางนี้นะ ยังโล่งว่างเปล่าเลยตรงนี้ก็เป็น
ได้นำคณะผู้บริหารและนักกีฬาจำนวน
นี่นะ ที่เพื่อนผมทำไว้ให้นะ
12 คน เจ้าหน้าที่และกรรมการผู้ตัดสินเข้าพบคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
นี่มันเป็นนี่เลยมันจะเป็นห้องนะ ตรงนี้ผมก็เป็นที่ทำปลูกข้าวครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อรับโอวาทและ
มา อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
โดยทีมฟุตบอล 5 คนถือเป็นกีฬาประเภททีมชนิดเดียวของไทยครับที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งนี้และจะอยู่ในกลุ่ม
ก่อนอื่นก็ขุดไปเรื่อยๆครับขุดเลย
B ร่วมกับสเปนโมร็อกโกและอาร์เจนตินา
ขุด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 
อันดับ 1และ2ของกลุ่มครับจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศโดยทีมจะเดินทางไปกรุงโตเกียวในวันที่
ขุดไปเรื่อยๆครับขุดขุดขุด
21 สิงหาคมก็ถือว่ามีลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับทีมฟุตบอลคนตาบอดของไทย
นั่นก็ เอาใจดีๆหน่อยๆ
ในขณะที่หนึ่งเดียวของนักยูโดไทยจากสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยที่ได้เข้าร่วมการแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งนี้ก็คืออ๋อมเมธินีวงศ์สมบูรณ์
เอาใจดีหน่อยๆแล้วกัน ใจดีใจดี นี่คือเตียงนอนของน้องผมนะครับ
รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 52 กิโลกรัมหญิงคลาส
ซึ่งไม่ใช่น้องแท้ๆหรอก
ดีกรีรองแชมป์เอเชีย 2 สมัยในปี 2018 และ 2019 เธอยอมรับว่าไม่กังวลกับการแข่งขันเท่าไหร่ครับแม้ตนจะไม่ได้ถูกจัดให้เป็นมือวางโดยพร้อมที่จะเจอกับทุกคน
นี่ก็มีทอท่าแต่
ลึกๆแล้วหวังถึงเหรียญทองครับ
แพ้สองทอดเลยอะ
ในส่วนความพร้อมของทีมกรีฑาไทยครับหลังเก็บตัวฝึกซ้อมมากว่า
แพ้สอง
4 ปี
เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกิน
ก็มั่นใจว่าจะกวาดเหรียญให้คนไทยได้แน่ล่าสุดผู้ฝึกสอนวีลแชร์เรซซิ่งโค้ชสุพรมเพ็งพุ่มกล่าวว่า
นี่ของแกนะตัน
ขอไม่ตั้งเป้าว่าจะคว้าเหรียญทองเพราะการไปกดดัน
ต่อไปของผมครับโอ้มืดสนิทเลย
นักกีฬาจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่ครับแต่ให้จับตาดูพงศกรแปรยอครับเจ้าของ2เหรียญทองจากริโอเกม
ทำไงดี ปักทอสสิครับ นี่มาด้วยเป็นตัวปัญหาอะไรเนี่ยโอ้ยพวกดินเนี่ย
จากระยะ 400 และ 800 เมตรคลาส T53 ครั้งนี้มีนักกรีฑาไทยจากประเภทลู่และลานและวีลแชร์ทั้งหมด 13 คนครับที่ผ่าน
ดึดดึดดึด
ในริโอเกมมาแล้วนะครับกรีฑาไทยคว้าได้ถึง 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงินและก็ 2 เหรียญทองแดงเมื่อ 5 ปีที่แล้วที่ริโอเดจาเนโร ด้านคุณชาญวิทย์มุสิกานนท์นายกสมาคมกีฬาคนพิการทางปัญญาแห่งประเทศไทยและดร.ณัฐวินนันทเสนหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับแต่ต้องบอก
ก็ขุดขุดขุดไปเรื่อยๆครับไม่มีอะไรหรอกขุดเลย เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 2ก็คือให้เพื่อนผมมาเล่นด้วยนะครับแล้วก็น้องผมนะ
ยูโด แน่นอน ในฐานะกรรมการสมาคมนะครับวันนี้ได้ร่วมเป็นตัวแทนมอบเงิน 100,000 บาทให้แก่น้องเกดอรวรรณไตรสิงห์นักกรีฑา
ได้เสียงอะไรไหม
คนพิการทางปัญญาหนึ่งเดียวของทีมกรีฑาไทยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก่อนเดินทางโดยน้องเกดจะลงแข่งขันในประเภทวิ่ง
ขุดแล้วก็ขุดอีก ตรงนี้นิดนึง ดีดีดี
400 เมตรคลาส T20 สำหรับทีมกรีฑาไทยและยูโดจะเดินทางไปกรุงโตเกียววันที่ 19 สิงหาคมครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กแจ๊คครับผมคุณไก่คุณตูนครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
จ้าค่ะปิดท้ายรายการนะคะพาไปดูคลิปวินาทีอุบัติเหตุที่จีนค่ะมีรถคันหนึ่งเหยียบผิดไปแล้วไวมากดูอีกทีนะคะ
ตุนตุน นี่เป็นเวอร์ชั่นของจีนนะครับ
มันไม่ซูมให้ดู
Mini World 1.0 นะ
แต่จะเห็นได้จากแรงกระแทกว่ามันแรงและเร็วมากนะคะเป็นรถที่ตอนแรกเนี่ยจะเหยียบเบรกเผลอไปเหยียบคันเร่งลอยลูกบิดหนีเลยค่ะ คนขับเจ็บแค่เล็กน้อย
ครับทั้งหมดนี้คือเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่วันพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ มาแล้วนะครับทุกคนนี่เพื่อนผมก็มาเลยนะครับ อ้าวพวกพังเอ้ยไม่ใช่พวกอีเตอร์พัง
ไปเอาดิ เขาเห็นขุดเขาเอามาเยอะเลย
ได้ยินเสียงไหมครับ นี่คือบ้านผมนะครับ เดี๋ยวไม้ไม่พออ่ะไปเอาไม้ก่อน เอามันไดมาต่อขึ้นดิ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้
จ๊ะเอ๋โอ้มืดตึ๊บ ไม้จะต้องการไม้มาก ไม่เป็นไรนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ อ่ะก็เสร็จแล้วนะครับอ่ะถ้าใครอยากติดตาม EP 3นะ EP 3ผมจะ ขุดตรงเนี้ยแล้วผมจะมาทำกับเพื่อนผมนะครับ EP 3ก็จะขุดตรงเนี้ยให้มันเป็นไม้เลยใช่ไหมบัว
ใช่ครับ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ มันจะสั้นไปหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไปข้างนอกก่อน
สวยมาก สวยจริง
อ่ะ
ขอบใจมากนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
อ๋อ